สวัสดีครับนักเรียนและผู้ที่สนใจทุกท่านนะครับวันนี้เราจะมีเรื่องสนุกสนุกสนุกมากนะครับในสสวทเล่มสองบทที่ หกจุดหนึ่ง เรื่องรูปสามเหลี่ยมนะครับเป็นหัวข้อย่อยก็คือชนิดและสมบัติของรูปสามเหลี่ยมโย เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราเข้าสู่เรื่องสามเหลี่ยมทันทีเลยนะครับ รูปสามเหลี่ยมนะครับอันนี้อยู่ในสสวทเล่มสองบทที่ หกจุดหนึ่ง นะครับเป็นเรื่องชนิดและสมบัติของรูปสามเหลี่ยมนะครับใน step แรกคุณครูก็เอารูปสามเหลี่ยมมาให้สองรูปนะครับแล้วก็คล้ายๆในหนังสือนะครับทีนี้คุณสมบัติการที่จะเป็นสามเหลี่ยมได้จะต้องมีมุมสามมุมนะครับ ทั้งสองรูปก็จะเช่นกันจะมีมุมสามมุมนะครับมุมก็หมายถึง เส้นทั้งสองชนกันนะครับแล้วก็เกิดเป็นมุมนะครับแล้วก็มีด้านสามด้านด้านที่หนึ่งด้านที่สองด้านที่สามนะครับด้านที่หนึ่งด้านที่สองด้านที่สามนะครับอันนี้เป็นคุณสมบัติคร่าวๆของรูปสามเหลี่ยมที่มันอยู่บนระนาบมันมีประกอบด้วยเส้นสามเส้น หรือมีด้านสามด้านแล้วก็มุมสามมุมนะครับเราจึงเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารูปสามเหลี่ยมเนี่ยมัน บอกรายละเอียดลงไปเนี่ยมันคือสามเหลี่ยมอะไรบ้างนะครับน่าสนใจมากๆเลยครับ เราก็มาต่อกันเลยนะครับใน หน้านี้นะครับกำหนดชื่อรูปสามเหลี่ยมนะครับกำหนดชื่อรูปสามเหลี่ยมทีนี้ การกำหนดชื่อรูปสามเหลี่ยมเนี่ยนะครับเรากำหนดที่บริเวณ มุมของมันนะครับ A B C เราจะกำหนดเป็นกขคงก็ได้นะครับจะกำหนดเป็นหนึ่ง สอง สาม อะไรก็ได้ทั้งนั้นนะครับแล้วทีนี้เวลาเราเรียกชื่อมันนะครับ เราจะเรียกชื่อในลักษณะตามเข็มนาฬิกาแล้วก็ทวนเข็มนาฬิกานะครับคุณครูจะอธิบายคำว่าตามเข็มกับทวนเข็มนะครับสมมุติว่าเรามีนาฬิกานะครับ นาฬิกาปกติก็จะหมุนอย่างนี้ใช่ไหมครับอันนี้เราเรียกตาม นะครับตามเข็มนะครับทีนี้ นาฬิกานะครับปกติ มันจะไม่มีหมุนอย่างนี้นะครับหรอกนะครับ แต่ว่าถ้าเราหมุนอย่างนี้แล้วไปเจอนะครับตั้งชื่อนะครับเราเรียกทวนเข็มนะครับทีนี้ในข้อแรกตามเข็ม เราอาจจะเรียกว่า A B เอ่อ A C B นะครับเราก็วนวนตามตามเข็มนาฬิกาที่มันวนนะครับ ตามเข็มนาฬิกาที่มันวนวนวนแบบแบบนี้นะครับ หรือเราจะเรียกเราจะเอา C ขึ้นก่อนก็ได้นะครับก็เป็น C B แล้วก็ A นะครับอันนี้ตามเข็มหรือเราจะเรียก B ขึ้นก่อนก็ได้นะครับ B แล้วก็มาเจอ A แล้วก็มาเจอ C ก็เป็นสามเหลี่ยม B A C อันนี้ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ของ ของเรานะครับจุดประสงค์ของเราจุดประสงค์ของโจทย์ที่เขาต้องการ เรียกหรือต้องการถามมุมไหนมุมไหนนะครับ ทีนี้ทวนเข็มนาฬิกาก็จะวน วนตามลูกศรที่คุณครูชี้ไว้ตรงนี้นะครับ อย่างเช่นสามเหลี่ยม เอ บี ซี สามเหลี่ยม A อ่าคุณครูมาร์กด้วยสีสีดำแล้วกันนะครับ A B แล้วก็ C นะครับ แล้วก็ สามเหลี่ยม B C A นะครับ B C แล้วก็ A นะครับวน วนมาด้านนี้นะครับ วน วนทวนเข็มนาฬิกานะครับ แล้วก็หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสามเหลี่ยม ซี เอ บี ก็ได้นะครับ อันนี้คือหลักการในการเรียกชื่อก็คือตั้งชื่อเป็น หนึ่ง สอง สาม หรือเจ๊กหนอซาสีโงรักจักปุ้ย <laughs> อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่า กกขคงนะครับ หรือว่า A B C D นะครับ ก็เรียกได้หลายแบบ แล้วก็กำหนดการเรียกให้แบบทวนเข็มหรือตามเข็มก็ได้นะครับ ตามความพึงพอใจของ จุดประสงค์ของคนเขียนคนทำนะครับ ถัดมานะครับ ถ้าเราพิจารณาจากชนิดของสามเหลี่ยมนะครับ การพิจารณา ชนิดของสามเหลี่ยม เราพิจารณาได้จากมุมนะครับ มุมแหลมก็คือมุมที่ น้อยกว่า เก้า เก้าสิบ องศานะครับ เก้าสิบ องศาก็คือมุมมุมที่ตั้งตรงนะครับ ตรงนี้คือ เก้าสิบ องศานะครับ มุมแหลมก็คืออย่างเช่นตึ๊ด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 อย่างนี้นะครับ หรือ เนี่ยพวกนี้คือมุมแหลมทั้งนั้น มุมที่น้อยกว่า เก้าสิบ องศา อันนี้นะครับ มุมนี้ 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 ทุกมุมนะครับ น้อยกว่า เก้าสิบ องศา เราเรียกสามเหลี่ยมพวกนี้ว่าสามเหลี่ยมมุมแหลมนะครับ ในข้อสองก็เช่นกัน ถึงแม้ว่ามันด้านมันจะไม่เท่ากัน แต่ถ้ามุมมันแหลมเนี่ย มันก็โอเค แหลมต้องแหลมทุกมุมนะครับ เราจะเรียกว่ามุมแหลม แหลมทุกมุม ทุกมุมแหลมนะครับ อันนี้คุณครูเขียนสรุปไว้ให้นะครับ ทุกมุมแหลม แล้วก็มุมนี้ มุมนี้ มุมนี้ก็แหลมนะครับ ทีนี้มาดูอีกแบบหนึ่งสามเหลี่ยมมุมฉาก สามเหลี่ยมมุมฉากก็คือ มี มีนะครับหนึ่งมุม เป็นมุมฉาก มีหนึ่งมุมมุมฉากนะครับ มุมฉากก็คือมุมก็เก้าสิบองศานะครับ คุณครูวงเล็บไว้นะครับ อันนี้คือมุมที่เขียนไว้จะเห็นว่าตรงนี้คือ มุมเก้าสิบองศานะครับ หรือเขียนแบบนี้นะครับ มุมนี้ก็คือมุมเก้าสิบองศานะครับ แต่รูปสามเหลี่ยมอาจจะตะแคงแคงแคง นะครับ ได้ทั้งนั้นนะครับ อันนี้คือพิจารณาจากขนาดของมุม เดี๋ยวเมื่อเราเสร็จจากการพิจารณาขนาดของมุม เรามาดูแบ่งแยกประเภทของสามเหลี่ยมโดยพิจารณาจากด้านนะครับ เดี๋ยวเราจะทำใน ใน บทเรียนหัวข้อย่อยต่อไปนะครับ ทีนี้ถ้ามุมป้าน มุมป้านก็จะมี มีนะครับหนึ่งมุม มีหนึ่งมุม มีขนาดเท่าไหร่ครับ น้อยกว่า เออ มีขนาดมากกว่า เก้าสิบ องศานะครับ อันนี้นะครับ นี่คือ หนึ่งมุมที่มีขนาดมากกว่า เก้าสิบ องศา เราเรียกว่ามุมป้านนะครับ ทีนี้เราก็ลองมาทำโจทย์กันเลยนะครับ ลองทำเป็นโจทย์ โจทย์นี้นำมาจากหนังสือสสวทนะครับ ก็คัดมาบางข้อนะครับ เราก็มาทดลองทำระบุชนิดของสามเหลี่ยมพร้อมเหตุผลนะครับ ระบุชนิดของสามเหลี่ยมพร้อมเหตุผล ทีนี้เราเรียนเรื่องมุมมา เราใช้ความรู้เรื่องมุมนะครับ เราสังเกตในข้อที่หนึ่งนะครับ มุม มุมนะครับ อันนี้มุมแหลม อันนี้มุมแหลม อันนี้ก็เป็นมุมฉากนะครับ สามเหลี่ยมใดที่มีลักษณะเป็นมุมฉากอยู่หนึ่งมุมนะครับ อันนี้ก็เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก เพราะฉะนั้นข้อนี้จะตอบข้อ B นะครับ ตอบข้อ B ส่วนต่อมานะครับ ในข้อสอง สามเหลี่ยม อันนี้เป็นมุมแหลม มุมแหลม มุมแหลม ทั้งสามมุมเป็นมุมแหลม ดังนั้นข้อนี้ควรจะเป็นข้อ A นะครับ คำตอบเป็นข้อ A ข้อหนึ่ง B ข้อสอง A เนื่องจากว่ามันเป็นสามเหลี่ยมมุมแหลม เพราะว่าสามด้าน เหตุผลก็คือสามด้านนะครับ เป็นมุมแหลมทั้งหมด เราจึงเรียกสามเหลี่ยมรูปนี้ว่าสามเหลี่ยมมุมแหลมโยนะครับ ส่วนข้อสาม ถ้าเราดูสามเหลี่ยมมุมนี้เป็นมุมแหลม มุมนี้เป็นมุมแหลม มุมนี้นะครับ เราเอาไม้โปรเทคเตอร์มาวัดก็ได้นะครับ อันนี้มันเกิน เก้าสิบ องศานะครับ เราเรียกว่ามุมป้าน ถ้าเกิดมันเกิน เก้าสิบ ดังนั้นมันจะต้องตอบข้อสี่แน่นอนนะครับ ข้อนี้ต้องเป็นข้อสี่ ก็คือมุมป้านนะครับ ส่วนข้อสุดท้ายนะครับ มุมนี้ก็แหลม มุมนี้ก็แหลม มุมแหลมก็คือมุมที่น้อยกว่า เก้าสิบ องศานะครับ มุมข้อสี่ มุมตรงบริเวณตรงนี้นะครับ งองูก็เป็นมุมแหลม ดังนั้นทั้งหมดเป็นมุมแหลม เราจึงเรียกสามเหลี่ยมรูปนี้ว่าเป็นสามเหลี่ยมมุมแหลม จึงตอบข้อ A นะครับ นี่คือเหตุผล เหตุผลข้อ B เรามาทบทวนเหตุผลนิดนึงนะครับ ในข้อหนึ่งเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากข้อ B เพราะว่า มีมุมหนึ่งเป็นมุม เท่ากับ เก้าสิบ องศานะครับ เท่ากับ เก้าสิบ องศา มันจึงเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก ส่วนข้อสองตอบข้อ A ซึ่งเป็นสามเหลี่ยมมุมแหลม เพราะว่าทุกมุม ในสามเหลี่ยมรูปนี้เป็นมุมแหลมนะครับ ส่วนข้อสาม มีมุมมุมหนึ่งที่มากกว่า เก้าสิบ องศา เราจึงเรียกสามเหลี่ยมรูปนี้ว่าเป็นสามเหลี่ยมมุมป้านนะครับ เหตุผล ส่วนข้อสี่เหตุผลที่เป็นสามเหลี่ยมมุมแหลม เพราะทุกมุม ทุกมุม ทุกมุมของ สามเหลี่ยมรูปนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมแหลมนะครับ โย่ ครับเราก็เข้ามาในส่วนที่สองนะครับในส่วนที่สองนี่เรากำลังจะพิจารณานะครับว่า ชนิดของสามเหลี่ยมเนี่ยเราพิจารณาจากด้านของมันนะครับ ในรูปที่หนึ่งนะครับสามเหลี่ยมด้านเท่าสามเหลี่ยมด้านเท่าเราพิจารณานะครับด้านนี้กับด้านนี้แล้วก็ด้านนี้ทั้งสามด้านเท่ากันนักเรียนจะใส่หนึ่งขีดตรงนี้ก็เป็นหนึ่งขีดอันนี้หนึ่งขีดนะครับเหมือนกันก็แสดงว่าสามด้านนี้เท่ากันหรือนักเรียนจะใส่สองขีดสองขีดสองขีดก็แปลว่าสามเหลี่ยม รูปนี้ มันเท่ากันนะครับเราเรียกสามเหลี่ยมรูปนี้ว่าสามเหลี่ยมด้านเท่า อีกข้อหนึ่งนะครับก็เป็นรูปตะแคง เป็นรูปตะแคงนะครับแต่ว่าด้านนี้กับด้านนี้แล้วก็ด้านนี้ทั้งสามด้านเท่ากันนะครับเราจะใส่เป็นสามขีดเป็นสามขีดก็ได้นะครับเป็นสามขีดก็ได้จะเป็นเครื่องหมายว่านะครับสามด้านเนี่ยแต่ละด้านมีสามขีดมันเท่ากัน ทั้งรูปเลยนะครับทั้งสามด้านมันจึงเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า อันนี้คือเราพิจารณาชนิดของสามเหลี่ยมจากด้านเมื่อกี้เราพิจารณาจากมุมว่ามันจะเป็นมุมแหลม หรือมุมเก้าสิบองศา มุมเก้าสิบองศาเรียกอย่างหนึ่งว่ามุมฉากหรือจะเป็นมุมป้านซึ่งมากกว่าเก้าสิบองศาแต่ตอนนี้เรากำลังพิจารณาว่าด้านนะครับถ้าด้านมันเท่ากันทั้งสามด้านเราจะเรียกว่าสามเหลี่ยมด้านเท่านั่นเองโย โย โย นะครับ ทีนี้ต่อมา สามเหลี่ยมหน้าจั่วสามเหลี่ยมหน้าจั่วหมายถึงสามเหลี่ยมอะไรนะ นะครับ สามเหลี่ยมหน้าจั่วก็คือด้านนี้กับด้านนี้มีสองด้านนะครับมีสองด้านที่มันเท่ากัน เราจะใส่หนึ่งขีดหนึ่งขีดก็ได้หรือใส่ด้านละสองขีดก็ได้นะครับมีสองด้านที่เท่ากัน ส่วนไอ้ด้านนี้ไม่เท่ากับใครเลยมีสองด้านที่เท่ากัน มันถือว่าเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วถ้าเกิดมีสองด้านเท่ากันนะครับ สามเหลี่ยมจะเป็นแบบภาพนี้แบบตั้งตรงๆดูง่ายๆหรือจะเป็นแบบตะเคียง ตะเอ่อเอียงหรือกระเทเร่ทำเท่ว้า ได้ทั้งนั้นนะครับได้หมดถ้าสดชื่นนะครับอันนี้เป็นขีดเดียวก็ได้นะครับมีสองด้านนะครับที่มันเท่ากันดังนั้น มันจึงเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับมีสองด้านเท่ากันแต่ถ้าเกิดมีสามด้านเลยเท่ากันมันคือสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ สุดท้ายนะครับ ก็คือสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะครับ ด้านไม่เท่าชื่อมันก็บอกอยู่แล้วไม่เท่ากันสักกระดานไม่เท่ากันสักกระดานไม่เท่ากันสักกระดานนะครับมันก็คือด้านนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งขีดอันนี้อาจจะเป็นสองขีดอันนี้อาจจะเป็นสามขีดแสดงถึงความไม่เท่ากันเลยอันนี้อาจจะเป็นหนึ่งขีด สองขีดสามขีดนะครับอาจจะไม่เท่ากันเลยนะครับดูเหมือนคล้ายๆเกือบๆจะเท่าแต่ไม่เท่านะครับดังนั้นรูปสามเหลี่ยมของรูปนี้ เราจึงเรียกว่าสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะครับผม เราก็เข้าสู่ตอนนี้เราจะเข้าสู่แบบฝึกหัดนะครับก่อนอื่นคุณครูขอแนะนำไม้บรรทัดที่ใช้ก่อนนะครับไม้บรรทัดที่ใช้ก็จะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับแต่พอเราวัดจริงเราเราใช้ไม้บรรทัดที่มีขนาดย่อกว่านี้นะครับอันนี้ก็คือหนึ่งอัน หนึ่งจุดห้า แล้วก็สอง หนึ่งจุดห้า ก็หมายถึงว่าหนึ่งแล้วก็มีหนึ่งขีดสองขีดสามขีดสี่ขีดห้าขีดก็กลายเป็น หนึ่งจุดห้า หรือหนึ่งครึ่งนะครับแล้วก็สอง แล้วก็สอง สองกับอีกห้าขีดนะครับสองเซน นะครับกับอีกห้าขีดนะครับ หนึ่งขีดก็คือหนึ่งมิลนะครับสาม สามจุดหนึ่ง สามจุดสอง สามจุดสาม สามจุดสี่ สามจุดห้านะครับเขาเรียกแบบนี้นะครับอันนี้คุณครูก็ใช้ใช้วัดนะครับใช้ไม้บรรทัดแบบนี้นะครับเราเริ่มจากศูนย์ หนึ่งแล้วก็สอง หนึ่ง หนึ่งจุดห้า สอง สองจุดห้า สาม สามจุดห้า สี่ สี่จุดห้าไปเรื่อยมันก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับความใหญ่โตของสามเหลี่ยมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะโอเคนะครับเราก็มาเริ่มวัดกันเลยนะครับตอนนี้คุณครูเตรียมไม้บรรทัดแล้วนะครับซึ่งมีขนาดเล็กลงนะครับคุณครูจะวัดรูปที่หนึ่งนะครับ คุณครูจะวัดแนวแนวนี้ก่อนนะครับโอเคแนวนี้นะครับแนวตั้งนะครับคุณครูจะวัดแนวตั้งก่อนนะครับโอเคทีนี้ครูก็ตั้งให้มันตรง นักนักเรียนดูนะครับคุณครูวัดก็ได้ประมาณ สามจุดห้า นะครับ แนวตั้งได้ สามจุดห้า นะครับทีนี้คุณครูก็วัดแนวนอนนะครับ แนวนอนโอเค แนวนอนของรูปที่หนึ่งนะครับ ก็ได้ประมาณ สามจุดห้า ดังนั้นคุณครูก็ขออนุญาต แล้วก็คุณครูก็ขออนุญาตเขียนนะครับก่อนนะครับว่าทำสัญลักษณ์ว่าอันนี้มันเท่ากันนะครับหนึ่งขีด ตรงนี้ก็หนึ่งขีดนะครับ หนึ่งขีดโอเค แล้วก็ คุณครูก็ เอาตรงนี้มาวัดต่อนะครับ ว่าตรงนี้มันเท่าไหมนะครับคุณครูก็เอามาทาบนะครับ ตรงนี้มันห้านะครับมันก็ไม่เท่าสรุปว่า สิ่งที่ได้มานะครับสิ่งที่ได้มาเมื่อกี้นะครับ ก็คือข้อนี้ก็คือเท่ากันสองด้านนะครับเท่ากันสองด้าน เท่ากันสองด้าน คุณครูก็เขียนนะครับเท่ากันสองด้านส่วนด้านนี้อาจจะเป็นสองก็ได้นะครับ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือเป็นสามเหลี่ยมอะไรครับที่เท่ากันสองด้าน สามเหลี่ยมเท่ากันสองด้านก็จะต้องเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับข้อนี้ก็จะรูปก็ต้องตอบรูปที่หนึ่งนะครับ รูปที่หนึ่ง รูปหนึ่งนะครับ เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ทีนี้ต่อมานะครับอันนี้คุณครูลบนี้ก่อน โอเค ทีนี้ต่อมาในรูปอะไรครับปรากฏว่าคุณครูก็ขอวัดนะครับ อาอาจจะเกะกะนิดนึงไม้บรรทัดนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้เรา ได้ สามจุดห้า นะครับ สามจุดห้า เราวัดมุมเฉียงแนวนี้นะครับตรงนี้ก็ได้ สามจุดห้า เหมือนกันนะครับ แล้ววัดมุมเฉียงแนวนี้ นะครับ วัดมุมเฉียงแนวนี้นะครับเดี๋ยวจะได้เท่าไหร่นะครับลองดูนะครับปรากฏว่าได้ สามจุดห้า เหมือนกัน สิ่งที่ได้ก็คือ มันเท่ากันนะครับ มันเท่ากัน เดี๋ยวคุณครูขอ ขออนุญาตอันนี้มันเท่ากันนะครับก็คือ ก็คือเท่าเท่าเท่านะครับ อันนี้เท่ากันสองเอ่อรูปแรกเท่ากันสองด้านอาจจะเขียนไม่ค่อยติดนะครับ โอเค รูปแรกก็คือหน้าจั่วรูปที่สองก็คือ เท่าด้านเท่าส่วนรูปที่สามดูด้วยสายตาก็รู้ว่าไม่มีด้านไหนเท่ากันเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวคุณครูจะเขียนอีกทีนะครับสรุปนะครับทั้งสามรูปนี้นะครับเราก็ดำเนินการปฏิบัติการเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับเราก็มาเริ่มวัดกันเลยนะครับตอนนี้คุณครูเตรียมไม้บรรทัดแล้วนะครับซึ่งมีขนาดเล็กลงนะครับคุณครูจะวัดรูปที่หนึ่งนะครับ คุณครูจะวัดแนวแนวนี้ก่อนนะครับโอเคแนวนี้นะครับแนวตั้งนะครับคุณครูจะวัดแนวตั้งก่อนนะครับโอเค ทีนี้ครูก็ตั้งให้มันตรง นักนักเรียนดูนะครับคุณครูวัดก็ได้ประมาณ สามจุดห้า นะครับ แนวตั้งได้ สามจุดห้า นะครับทีนี้คุณครูก็วัดแนวนอนนะครับ แนวนอนโอเค แนวนอนของรูปที่หนึ่งนะครับ ก็ได้ประมาณ สามจุดห้า ดังนั้นคุณครูก็ขออนุญาต แล้วก็คุณครูก็ขออนุญาตเขียนนะครับก่อนนะครับว่าทำสัญลักษณ์ว่าอันนี้มันเท่ากันนะครับหนึ่งขีด ตรงนี้ก็หนึ่งขีดนะครับ หนึ่งขีดโอเค แล้วก็ คุณครูก็ เอาตรงนี้มาวัดต่อนะครับ ว่าตรงนี้มันเท่าไหมนะครับคุณครูก็เอามาทาบนะครับ ตรงนี้มันห้านะครับมันก็ไม่เท่าสรุปว่า สิ่งที่ได้มานะครับสิ่งที่ได้มาเมื่อกี้นะครับ ก็คือข้อนี้ก็คือเท่ากันสองด้านนะครับเท่ากันสองด้าน เท่ากันสองด้าน คุณครูก็เขียนนะครับเท่ากันสองด้านส่วนด้านนี้อาจจะเป็นสองก็ได้นะครับ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือเป็นสามเหลี่ยมอะไรครับที่เท่ากันสองด้าน สามเหลี่ยมเท่ากันสองด้านก็จะต้องเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับข้อนี้ก็จะรูปก็ต้องตอบรูปที่หนึ่งนะครับรูปที่หนึ่ง รูปหนึ่งนะครับ เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ทีนี้ต่อมานะครับอันนี้คุณครูลบนี้ก่อน โอเค ทีนี้ต่อมาในรูปอะไรครับปรากฏว่าคุณครูก็ขอวัดนะครับ อาจจะเกะกะนิดนึงไม้บรรทัดนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้เรา ได้ สามจุดห้า นะครับ สามจุดห้า เราวัดมุมเฉียงแนวนี้นะครับตรงนี้ก็ได้ สามจุดห้า เหมือนกันนะครับ แล้ววัดมุมเฉียงแนวนี้ นะครับ วัดมุมเฉียงแนวนี้นะครับเดี๋ยวจะได้เท่าไหร่นะครับลองดูนะครับปรากฏว่าได้ สามจุดห้า เหมือนกัน สิ่งที่ได้ก็คือ มันเท่ากันนะครับ มันเท่ากัน เดี๋ยวคุณครูขอ ขออนุญาตอันนี้มันเท่ากันนะครับก็คือ ก็คือเท่าเท่าเท่านะครับ อันนี้เท่ากันสองเอ่อรูปแรกเท่ากันสองด้านอาจจะเขียนไม่ค่อยติดนะครับ โอเค รูปแรกก็คือหน้าจั่วรูปที่สองก็คือ เท่าด้านเท่าส่วนรูปที่สามดูด้วยสายตาก็รู้ว่าไม่มีด้านไหนเท่ากันเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวคุณครูจะเขียนอีกทีนะครับสรุปนะครับทั้งสามรูปนี้นะครับเราก็ดำเนินการปฏิบัติการเรียบร้อยแล้วนะครับ สรุปเมื่อกี้ที่เราทำนะครับสรุปว่า เเราก็ตอบคำถามนะครับรูปใดบ้างเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าสามเหลี่ยมด้านเท่าก็คือด้านเท่ากัน นะครับเราดูรูปที่หนึ่งรูปที่หนึ่งก็คือด้านนี้กับด้านนี้เท่ากันนะครับส่วนรูปที่สองทุกด้านเท่ากันหมดเลยส่วนรูปที่สาม ด้านนี้ ด้านนี้ด้านนี้ไม่เท่ากันเลยนะครับโอเค ที่เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าก็คือเท่ากันทุกด้านก็ต้องตอบรูปที่สองนะครับ ส่วน ที่เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วก็คือเท่ากันสองด้านนะครับก็คือรูปที่หนึ่งนะครับรูปที่หนึ่งนะครับเท่ากันสองด้านส่วนด้านที่สามเหลี่ยมที่ไม่เท่ากันเลย ไม่มีอะไรเท่ากันเลยนะครับสามด้านนี้ก็ต้องเป็นรูปที่สามนะครับ ด้านเท่ากันเพราะว่าขนาดเนี่ยเราวัดแล้วเท่ากันหมดทุกด้าน นะครับอันนี้คือเหตุผลว่าเพราะเหตุใด เหตุใดจึงเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วเพราะว่าสองด้านเท่ากัน สองด้านนะครับเท่ากันเท่า อันนี้ก็คือสามด้านเท่ากันนะครับ เราเขียนได้เลยนะครับ ทีนี้ ถ้าไม่เท่ากันก็คือ ทุกด้าน ทุกด้าน ไม่เท่ากันนะครับไม่เท่ากันคุณครูเขียนไว้อย่างนี้ก่อนนะครับโอเค อาจจะไม่สวยนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็สรุปว่าเราก็มีเพียงเท่านี้นะครับในข้อนี้นะครับ ครับเราก็มาต่อในหน้าสุดท้ายแล้วนะครับรู้สึกดีใจมากเลยนะครับกว่าจะมาถึงหน้าสุดท้ายได้เราผ่านด่านมาหลายด่านนะครับในที่สุดเราก็มาถึงนะครับความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นู่นนะครับ ไม่ไม่ไกลนะครับหากเรามีความพยายามทุกอย่างสำเร็จได้นะครับก็ขอให้กำลังใจนักเรียนทุกคนนะครับ อันนี้เป็นการวัดขนาดของมุมนะครับวัดขนาดของมุม นะครับ วัดขนาดนี่เราใช้ protractor นะครับหรือครึ่งวงกลมนะครับนักเรียนถ้าเกิดนักเรียนไม่รู้วิธีใช้ครึ่งวงกลมนะครับนักเรียนก็ไปดูในวิดีโอ ชุดก่อนหน้านี้คือชุดเตรียมพร้อมนะครับเตรียมพร้อมที่จะเรียนในบทนี้นะครับซึ่งเป็นบทเดียวกันแต่ว่าเป็นหัวข้อแรกนะครับคุณครูได้สอนวิธีการใช้ protractor อย่างดีนะครับโอเคเราก็ทีนี้คุณครูก็มาวัดแล้วนะครับปรากฏว่าอันนี้เป็นมุมแหลมนะครับวัดแล้วมุมแหลมนะครับก็คือมุมแหลมก็คือน้อยกว่าเก้าสิบ นะครับทุกมุมทุกมุมในในภาพที่หนึ่งนี้นะครับน้อยกว่าเก้าสิบส่วนภาพที่สองนี่นะครับ มุมจะมีมุมหนึ่งเป็นมุมฉากนะครับอันนี้มุมฉากนะครับ มุมฉากอันนี้ คุณครูวัดแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นสามเหลี่ยมเป็นมุมแหลมเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้นะครับอันนี้เป็นมุมที่เท่ากันหมดเลยนะครับเป็นมุมที่เท่ากันหมดเลยนะครับ สามเหลี่ยม ใด มีมุมขนาดเท่ากันนะครับแต่ละมุมมีขนาดเท่าใดนะครับอันนี้คุณครูวัดแล้วนะครับพอดีคุณครูจะประหยัดเวลาสามเหลี่ยมเนี่ยนะครับวัดแล้วมันเท่ากันมันมีขนาดหกสิบองศานะครับอันนี้อยู่ในรูปที่หนึ่งนะครับเราตอบรูปที่หนึ่งแล้วก็แต่ละมุมจะมีขนาดเท่ากันเป๊ะหกสิบองศารวมรวมกันนะครับหกสิบ มุมนี้หกสิบมุมนี้หกสิบ นะครับมุมนี้หกสิบนะครับมันก็รวมกันได้หกสิบบวกหกสิบบวกหกสิบคิดอย่างรวดเร็วนะครับปั๊บนะครับได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาพอดีนะครับ ในข้อสองรูปสามเหลี่ยมชนิดใดสองมุมมีขนาดเท่ากันนะครับ สองมุมมีขนาดเท่ากันนักเรียนจะสังเกตอันนี้กับอันนี้นะครับรูปที่สามนี้เองนะครับที่มีขนาดสองมุมขนาดเท่ากันก็เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ สามเหลี่ยมหน้าจั่ว อันนี้ชื่อมันนะครับสามเหลี่ยมหน้าจั่วก็คือรูปสามเหลี่ยมที่ มีขนาดเท่ากันสองมุมนะครับ รูปสามเหลี่ยมชนิดใดที่มีสามมุมมีขนาดไม่เท่ากันก็คือ เอ่อคุณครูคิดว่านะครับ ไม่มีนะครับใน ในอันเนี้ยมันเป็นมุมฉากนะครับ อันนี้ไม่มีนะครับโจทย์ที่เขาให้มาไม่มีนะครับไม่มีก็คือไม่มีนะครับบอกเป็นยั้งดอก นะ <laughs> ครับโอเคนะครับก็ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการเรียนคณิตศาสตร์นะครับพบกันใหม่ได้ในวิดีโอชุดถัดไปนะครับสวัสดีครับโย่ นะครับ
And now it's time to say goodbye. Hopefully the lesson is helpful for your understanding, and do not forget to press like, share, and subscribe. See you in the next video. Thank you. Bye.